เพราะโลกก้าวไวกว่าที่คุณคิด และธุรกิจจะสะดุดไม่ได้ LiVE Platform ขอนำเสนอประสบการณ์ตรงที่ธุรกิจในยุคดิจิทัลต้องรู้ โดย ห้า ผู้บริหารของ เอ ไอ เอส ในซีรีส์แรกของรายการใหม่ LiVE Guru Sharing เทคโนโลยี ห้าจี และโอกาสเติบโตทางธุรกิจ
เรามีความจำเป็นอย่างมากที่จะต้องปรับตัวเข้าใจ behavior ของลูกค้า
การปรับตัวและการใช้ Financial Service ในยุคดิจิทัล
ผู้ประกอบการหลายรายเนี่ยมักจะมีความเชื่อแล้วกันว่าเงินสดเนี่ยเราไม่มีต้นทุน
กลยุทธ์การสร้างโอกาสในการเติบโตกับ Corporate
การที่เราจะไปได้ไกลและไปได้อย่างเติบโตอย่างยั่งยืนเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องเอา stakeholder หลาย ๆ คนเนี่ยเอามาร่วมกันแล้วขับเคลื่อนกันไป
การพัฒนาสินค้าและบริการให้ตรงใจคนในยุคดิจิทัล
เราเองเนี่ยจะต้องใช้ข้อมูลที่มีอยู่ โลกของ Data จะเป็นประโยชน์ต่อนักพัฒนา
ผู้นำในยุค Digital Economy และการจัดการบริหารบุคลากรในโลกปัจจุบัน
ที่เขาคุยกันเรื่องว่าคนที่เป็น paranoid เนี่ยค่ะจะ survive เนี่ยค่ะเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง แต่ความเข้าใจอนาคตจะเป็นเรื่องที่ทำให้คุณเนี่ยค่ะไปต่อค่ะ
ติดตามรับชม LiVE Guru Sharing ทุกวันอังคาร เริ่มตั้งแต่ สิบห้า มีนาคมนี้เป็นต้นไป รับชมพร้อมกันได้ทาง Facebook LiVE Platform และ เอ ไอ เอส The Startup
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ LiVE Guru Sharing นะคะ ซึ่งเป็นบริการหนึ่งใน LiVE Platform ค่ะ บริการที่จะช่วยให้ธุรกิจของคุณเติบโตได้ วันนี้จะคุยกันถึงเรื่องของการเป็นผู้นำนะคะ ในยุค Digital Economy ต้องมีความรู้อะไรกันบ้างค่ะ คุณผู้ชมคะและแขกรับเชิญของเราในวันนี้อยู่กับเราแล้วนะคะ คุณกานติมา เลอเลิศยุติธรรมค่ะ หัวหน้าคณะผู้บริหารด้านทรัพยากรบุคคลกลุ่มบริษัท เอ ไอ เอส และกลุ่มบริษัท Intouch บริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชนค่ะ อยู่กับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นค่ะ เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยฟังชื่อของคุณกานติมาแล้วก็รู้ว่าเป็นมืออาชีพนะคะ เป็นมือฉมังในการบริหารทรัพยากรบุคคล ในมุมของคนที่ทำงานด้านนี้มานานเนี่ยเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรสำคัญสำคัญบ้างคะ
ก็ต้องต้องเรียนว่ามิบังอาจนะคะก็เป็นเป็นผู้บริหารที่ทำเรื่องของคนดีกว่านะคะแล้วก็มีอีกหลายเรื่องที่ยังคงต้องเรียนรู้โดยเฉพาะโลกในปัจจุบันนะคะก็ถ้าพูดถึงเวลาที่เราทำงานเรื่องของคนเนี่ยค่ะ ด้วยตัวเองเนี่ยค่ะก็จะทำอยู่สองโรนะคะซึ่งซึ่งอาจจะต่างจาก เอช อาร์ บางบางท่านนะคะก็คือเคยทำทั้งในเรื่องของการบริหารบุคคลแล้วก็ทำเรื่องของ Sales Operation เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงชีวิตที่ผ่านมากว่า ยี่สิบห้า ปีเนี่ยค่ะที่ที่ทำงานเรื่องของคนนะคะก็เป็นตั้งแต่เอ่อเป็นน้องตัวเล็กๆนะคะที่ทำงานเรื่องของการพัฒนาองค์กรนะคะการทำบริหารการจัดการเรื่องบุคคลจนกระทั่งมาทำในเรื่องของการทำ transformation คนให้เกิดความพร้อมในการที่จะรับโจทย์การเปลี่ยนแปลงต่างๆค่ะก็ต้องต้องออกตัวก่อนค่ะว่าคงเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในสายงานบุคคลเป็นหลักนะคะแล้วก็มีอีกหลายเรื่องที่ยังต้องเรียนรู้แต่ว่าก็ยินดีว่าวันนี้ถ้าหากมีประสบการณ์ใดที่พอจะเป็นประโยชน์นะคะก็ได้มาแบ่งปันกันค่ะ
ค่ะเป็นประโยชน์แน่นอนนะคะในในมุมของผู้ที่ทำงานด้านนี้มานานเนี่ยนะคะเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรสำคัญสำคัญบ้างคะ
เห็นความเก่งของคนรุ่นใหม่ค่ะต้องบอกอย่างนี้ในทุกๆช่วงนะคะทุกๆ
อืม
decade เนี่ยค่ะเราจะเห็นว่า คนโดยเฉพาะคนในประเทศของเราเนี่ยค่ะมีศักยภาพที่ดีขึ้นสูงขึ้นแล้วโดยเฉพาะในเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของความสามารถที่จะอยู่บนโลกดิจิทัลเนี่ยค่ะต้องยอมรับว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยค่ะทุกวันนี้เนี่ยค่ะเวลาที่เราพูดถึงเรื่องการปรับตัวเนี่ยค่ะอาจจะไม่ได้พูดถึงน้องละอาจจะต้องพูดถึงคนที่อยู่ข้ามยุคข้ามสมัยมาแล้วต้องเตรียมความพร้อมทั้งกับเทคโนโลยีที่จะเข้ามาอยู่ในชีวิตรวมถึง
อืม
capacity ของคนรุ่นใหม่ที่เขาต้องบอกว่า ในในตัวเองเนี่ยค่ะตอนเรียนจบใหม่ๆเนี่ยค่ะก็ต้องบอกว่าเป็นน้องน้อยอยู่เลยค่ะแต่ถ้าเราหันไปดูนะคะนิสิตนักศึกษาทุกวันนี้เนี่ยค่ะที่อยู่ปีหนึ่งปีสองเนี่ยค่ะความสามารถในเรื่องของการเข้าถึงองค์ความรู้ต่างๆแล้วก็เทคโนโลยีต่างๆนะคะต้องยอมรับว่าคนรุ่นนี้เขาถูกฝึกมากับโลกในอนาคตที่จะก้าวไป
ก็ต้องถือว่าคนยุคใหม่มีความพร้อมนะคะในการปรับตัวกับโลกยุคใหม่พอสมควรเหมือนกันนะคะส่วนการบริหารน้องๆค่ะที่จบมาในยุคนี้เนี่ยผู้บริหารต้องเปลี่ยนวิธีการบริหารหรือเปล่าคะคือต้องมี mindset แบบไหนหรือวิธีการบริหารแบบไหนคะ
จะมองอย่างนี้ค่ะ โลกเนี่ยมันมันไปได้ดีนะคะจะต้องเกิดจากการผสมผสานคนรุ่นเก่ายังมีคุณค่าในเรื่องของประสบการณ์ที่เคยผ่านมา เรื่องถึงการเรียนรู้ว่าในการที่จะปรับในเรื่ององค์ความรู้ต่างๆในชีวิตการทำงานจริงๆเนี่ยเป็นอย่างไรคนรุ่นใหม่เนี่ยมีเรื่องของ skill set ที่โลกต้องการไม่ว่าเรื่องของดิจิทัลก็ดีนะคะเรื่องของ Data Analytics ต่างๆก็ดีนะคะการสอดผสานของคนในแต่ละรุ่นเนี่ยค่ะหากหากปรับตัวแล้วก็ปรับทัศนคติในการอยู่ร่วมกันเนี่ยค่ะก็จะทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดสำหรับองค์กรเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยส่วนตัวเชื่อว่า มันเป็นเรื่องของพี่ๆที่จะต้องถ่ายทอดประสบการณ์ให้กับน้องๆ แต่อย่าไปยึดติดค่ะ
อืม
อย่าไปยึดติดว่าอะไรก็ตามที่เคยทำให้เราเนี่ยค่ะ ที่เป็นพี่ๆประสบความสำเร็จในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ มันจะเป็น solution เดียวที่จะทำให้น้องเนี่ยค่ะ ประสบความสำเร็จได้ เพราะว่าโลกมันเปลี่ยนไปบริบทเปลี่ยนไปลูกค้าเปลี่ยนไป
ค่ะ
แล้วเราต้องยอมรับว่าทุกวันเนี่ยค่ะ การเปลี่ยนแปลงเนี่ยค่ะ มีความเร็วและแรงขึ้น เพราะฉะนั้นธุรกิจต่างๆจะไปรอดได้เนี่ยค่ะ คนสองรุ่นสามรุ่นเนี่ยค่ะ ต้องสอดประสานกันแล้วใช้จุดเด่นของตัวเองเนี่ยค่ะ เข้าร่วมกันค่ะ
นี่เป็นหัวใจสำคัญจริงๆนะคะก็เป็นเรื่องของการเปิดใจยอมรับความคิดของคนยุคใหม่อันนี้ถูกต้องไหมคะ
ค่ะ
อือฮึ
มัน มันจะมีมุมให้เราเห็นนะคะ คืออย่างแรกเลยเนี่ยค่ะ คนรุ่นใหม่เนี่ย เขาอาจจะไม่ได้มีความต้องการเช่นเดียวกับเรา ในสมัยที่ เอ่อ ต้องบอกว่าในแต่ละ เจเนอเรชัน เนี่ยค่ะ ก็มีบริบทของการถูกเตรียมความพร้อมมาไม่เหมือนกัน คน Generation X เนี่ยค่ะ เป็นคนทำงานหนักนะคะ ทำหามรุ่งหามค่ำทีเดียวนะคะ แล้วก็อุทิศตนทุ่มเทเพื่อจะสร้างความแข็งแรงของครอบครัว เมื่อสร้างสถานะต่างๆไว้แล้วเนี่ยค่ะ ก็มี มีลูกซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่เนี่ยแหละค่ะ คนรุ่นใหม่มาเนี่ยเขามีความพร้อมในเรื่องของสิ่งที่คน Gen X เนี่ยค่ะสร้างไว้หรือ Baby Boom สร้างไว้นะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยความต้องการของเขา เขาต้องการการมีตัวตน ต้องการพื้นที่แสดงความสามารถ ต้องการในเรื่องของการนำความคิดของเขาให้เป็นส่วนหนึ่งเนี่ยค่ะ ที่สำคัญที่ทำให้องค์กรเดินไปข้างหน้า เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยค่ะ เวลาที่เราบริหารคนเนี่ยค่ะ ก็ต้องบอกว่าไอ้เรื่อง reward system เนี่ยค่ะ ถ้ามัวคิดแค่เรื่องเงินอย่างเดียว แล้วเราชอบ ชอบคุยกันค่ะว่าเด็กรุ่นใหม่อยากได้เงินอย่างเดียว ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยค่ะ หากเราดูดีๆเนี่ยค่ะ เขาต้องการที่ที่ให้เขามีอิสระในการแสดงความคิดและมีตัวตน แล้วสิ่งหนึ่งที่ต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่เห็นได้ชัดสำหรับคนรุ่นใหม่เนี่ยค่ะ เขานึกถึงเรื่องของการคืนสู่สังคม
โอ้
อันนี้ค่ะ เป็นเรื่องที่ถ้าเราพิจารณากันดีๆนะคะ น้องรุ่นใหม่นะคะ เราจะเห็นเนี่ยค่ะว่าเขามี คอมมิตเมนต์ ตรงนี้อยู่เพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
มีบริบทของการบริหารคนที่เปลี่ยนไป
ค่ะการคืนสู่สังคมที่เด็กยุคใหม่มีแนวคิดแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยถ้าเราเจาะลงไปเนี่ยมันจะเป็นลักษณะยังไงคะ
อย่างแรกเลยเนี่ยค่ะ ถ้าเกิดมีเวทีที่ทำให้เขาเนี่ยค่ะ สามารถเป็นส่วนหนึ่งที่ได้แสดงออกถึงความรู้ หรือว่าความรู้สึก หรือว่านำแนวความคิดของเขาเนี่ยค่ะ มาพัฒนาในเรื่องของไม่ว่าเราจะเห็นนะคะ หากสังคมเนี่ยค่ะ เปิดให้มันมีพื้นที่ให้เขาได้แสดงสิ่งเหล่านี้ค่ะ ออกมาในพื้นที่ที่เหมาะสมเนี่ยค่ะ เราจะได้ประโยชน์ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะ
อืม
เนื่องจากว่าสังคมที่มันจะไปข้างหน้าค่ะ เราปฏิเสธไม่ได้ว่าคือสังคมที่เขาสร้างเพื่อให้ตัวเขาเองเนี่ยค่ะ และลูกหลานของเขาอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ ในแง่มุมความคิดเหล่านี้นะคะ ก็เป็นเรื่องสำคัญที่ต้องมีพื้นที่ให้เขาได้แสดงออกเหมือนกันนะคะ องค์กรก็เหมือนกันค่ะ ในการพัฒนาองค์กรในการสร้างสิ่งแวดล้อมเนี่ยค่ะ บ่อยครั้งเราคุยกันเล่นๆนะคะใน เอ เอส ว่าจริงๆแล้วเวลาเราสร้างสิ่งแวดล้อมหรือสร้างวัฒนธรรมเนี่ยค่ะคงไม่ได้พูดถึงว่าผู้บริหารอยากได้อะไร
อืม
คงต้องมองสำหรับน้องๆรุ่นถัดไปมากกว่าว่าเราจะเตรียมองค์กรอย่างไรที่จะให้ฟิตกับน้องรุ่นใหม่นะคะให้เขาเติบโตมาได้แล้วเขาอยู่ในองค์กรทำทำงานอย่างมีความสุขและทำให้องค์กรนะคะสามารถเดินต่อไปข้างหน้าได้เพราะว่าถ้าเรามัวแต่สร้างในสิ่งที่ผู้บริหารปัจจุบันเนี่ยค่ะรู้สึกพอใจ นะคะเราแล้วบ่อยครั้งค่ะองค์กรจะได้ยินเสียงผู้บริหารที่อยู่ข้างบนบน
ค่ะ
นะคะน้องๆมักจะไม่ได้มีพื้นที่ในการส่งเสียงร้องสักเท่าไหร่นะคะแล้วเราก็ไม่ได้เปิดใจต้องบอกว่าผู้บริหารสำคัญนะคะต้องต้องเปิดใจที่จะยอมรับในสิ่งที่ไม่เหมือนกับตัวเรา
อืม ค่ะ อืม
นะคะแล้วก็คุยกันเล่นๆว่าจริงๆเราโทษใครไม่ได้ค่ะน้องรุ่นใหม่เนี่ยค่ะคือผลิตผลที่เราสร้างขึ้นมา
อืม <chuckles>
นั้นหลายครั้งเราจะถามว่าทำไมเด็กรุ่นใหม่เป็นแบบนี้เป็นแบบนั้นนี่คือความแข็งแกร่งที่เราใส่ไปให้เขาเองนะคะเราไม่ต้องให้เขากังวลใจในเรื่องของการหาเลี้ยงชีพสักเท่าไหร่นะคะแต่เราให้เขากังวลใจในเรื่องของความสามารถในการแข่งขันสิ่งเหล่านี้ค่ะเป็นสิ่งที่เราช่วยๆกันสร้างขึ้นมาในเมื่อวันนี้เนี่ยค่ะน้องๆรุ่นเหล่านี้เนี่ยค่ะเขามีความแข็งแรงด้านพวกนี้แล้วต้องใช้ส่วนที่เป็นความแข็งแรงของเขาให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ
การเปิดพื้นที่ให้น้องๆเนี่ยแสดงความคิดเห็นนะคะ เราก็จะได้ประโยชน์ด้วย เพราะว่าบางแง่บางมุมเนี่ยอาจจะเป็นแนวคิดดีๆที่เราอาจจะไม่เคยคาดคิดมาก่อนก็ได้ แล้วก็หากว่าเป็นคนที่ทำงานในองค์กรมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ แล้วก็เกิดการเปลี่ยนแปลงในโลกดิจิทัลที่มันเปลี่ยนไปไวมาก การจะไปเปิด mindset ของคนที่ทำงานมานานเนี่ยให้เขารู้สึกว่าเขาต้องตามทันเทคโนโลยี มีคำแนะนำสำหรับคนกลุ่มนี้ยังไงบ้างคะ
อันอันนี้เนี่ยค่ะมักจะเป็นข้อสำคัญเลยสำหรับองค์กรต่างๆนะคะถ้าเรามองไปดีๆนะคะไม่ไม่ใช่น้องรุ่นหลังนะคะแต่จะเป็นรุ่นที่อยู่ตรงกลางเนี่ยค่ะที่อยู่ระหว่างการเปลี่ยนผ่านเนี่ยค่ะอย่างแรกเลยเนี่ยค่ะเอ่อพูดเสมอๆนะคะโดยส่วนตัวฟังแล้วอาจจะดูโหดโหดร้ายนะคะคือโลกเนี่ยค่ะมันจะเปลี่ยนในจังหวะที่แรงและเร็วขึ้น
อืม
คนที่จะช่วยเราได้มากที่สุดคือตัวเราเองอันนี้เป็นประเด็นสำคัญปัจเจกบุคคลทุกคนเนี่ยค่ะวันนี้เนี่ยค่ะเราเคยถูกสอนมานะคะโดยเฉพาะรุ่นพี่ๆเราเองเนี่ยค่ะว่าองค์กรจะให้อะไรองค์กรจะพัฒนาเราอย่างไร
ค่ะ อืม
อันนี้เนี่ยหน้าที่บทบาทขององค์กรเปลี่ยนไปละ วันนี้องค์กรเป็น channel ทำให้เราเข้าถึงองค์ความรู้ต่างๆแต่การพัฒนาและการขีดเส้นอนาคตเนี่ยค่ะเป็นเรื่องของแต่ละคนที่จะต้องวางเส้นทางอนาคตตัวเองให้ชัดเจนแล้วก็ไปเร่งหาองค์ความรู้วันนี้เนี่ยค่ะในโลกของการเปลี่ยนแปลงไปข้างหน้าเนี่ยค่ะสำหรับคนที่นั่งแล้วรอให้องค์กรป้อนให้ในเรื่องขององค์ความรู้และศักยภาพต่างๆอะค่ะคนเหล่านี้จะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง
อืมค่ะ
เพราะว่าวันนี้เนี่ยค่ะเราต้องชัดเจนว่า เราเนี่ยอยากจะเป็นอะไรและอยากจะวาง career path อย่างไร แล้วเร่งเสริม skill ที่จะไปตอบโจทย์ตรงนั้นนะคะ อันนี้เป็นหน้าที่ของเราทุกคนนะคะ แม้กระทั่งผู้บริหารระดับสูงขององค์กร
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเรามองเห็นจุดนี้ค่ะ เราก็จะพัฒนาบุคลากรของเรา แล้วก็ขับเคลื่อนองค์กรของเราไปได้ในอนาคตนะคะ แล้ว skill ที่เราต้องเติมอาวุธให้กับพนักงานในองค์กรของเราที่จำเป็นในยุคนี้จริงๆเนี่ย เราควรจะมี skill อะไรบ้างคะ
คนคนชอบพูดกันอย่างนี้ค่ะ เริ่มต้นเวลาพูดถึงเรื่อง Digital Disruption นะคะ ที่เป็นภาษาแฟชั่นสักเมื่อตั้งแต่ ห้าหก ปีที่ผ่านมานะคะ คนมักจะพูดเรื่องของ Digital Skill
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยค่ะ อย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องไกลตัว จริงๆแล้ววันนี้เนี่ยค่ะ โทรศัพท์มือถือที่เราใช้กันอยู่เนี่ยค่ะ มีมีเรื่องคุยกันล้อล้อเล่นว่าหลายๆครั้งเราลงทุนนะคะ ในการที่จะซื้อมือถือที่มีฟังก์ชันสารพัดฟังก์ชันเลยตอนจะซื้อ แต่เวลาที่ใช้งานเนี่ยค่ะ ไม่ได้ utilize มันเต็มที่ ก็จะกดอยู่ไม่กี่ปุ่มเนี่ยที่เป็นปุ่มเคยๆ
<chuckles> ค่ะ
นะคะ ฟังก์ชันต่างๆเนี่ยค่ะ คือสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเรา
อืม
เราลองนึกถึงนะคะ ในตอนที่แรกๆเนี่ยค่ะ ที่เวลาเราขึ้นทางด่วนแล้วมี Easy Pass คนก็จะไม่อยากจะใช้ Easy Pass ก็อยากจะไปไปจ่ายสตังค์เป็นเงินสดนะคะ แล้วก็มาด้วยเรื่องเป็นคูปอง วันนี้เนี่ยค่ะ เทคโนโลยีมันทำให้ประสิทธิภาพการทำงานเกิดขึ้นได้อย่างมากมาย วันนี้คนก็อยากจะใช้ Easy Pass เพราะอะไร เพราะรวดเร็วสะดวกใช่ไหมคะ
ค่ะ
วันนี้ e เอ่อ เอ่อ e-banking ต่างๆเนี่ยค่ะ เราเคยรู้สึกไม่ปลอดภัย วันนี้ pandemic มาเกิดขึ้นเนี่ยค่ะ จริงๆแล้วไม่ไม่ไม่อยากจะพูดคำนี้นะคะ แต่ว่าสิ่งที่เป็นท้าทายในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมานะคะ ในเรื่องของ crisis ที่เกิดขึ้นในเรื่องของโรคโควิด สิบเก้า นะคะ ทำให้มนุษย์เนี่ยค่ะเกิดการพัฒนาและปรับตัวเองอย่างมากมายในเรื่องของการที่จะ maximize ไอ้ตัวประโยชน์ของดิจิทัล เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ค่ะอยู่ใกล้ตัว ไม่ได้ไม่ได้อยู่ไกลเลย เพียงแต่ว่าสิ่งที่สำคัญมากกว่าดิจิทัลเนี่ยค่ะคือเรื่องของ mindset
อืม
วันนี้เนี่ยค่ะ ถ้าการปฏิเสธทุกอย่างที่เป็นของใหม่ ปฏิเสธทุกอย่างที่เป็นของที่เราไม่เคยชินเนี่ยค่ะ อันนี้ค่ะเป็นเรื่องของความท้าทายที่สำคัญและ skill ในการเรียนรู้นะคะจึงเป็นเรื่องสำคัญที่สุด mindset ที่เปิดที่ open แล้วก็ที่เราที่เราชอบพูดกันเนี่ยค่ะว่า growth mindset เอ่ยนะคะ หรือเรื่องของการทำงานแบบ agility ต่างๆเนี่ยค่ะ เราพูดกันเป็นภาษาแฟชั่นมาเป็นเวลาพอสมควรแล้ว เอาเข้ามาใช้ในเรื่องของการดำรงชีพในปัจจุบันนะคะ อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ
ค่ะ ก็ต้องเอามาใช้ให้เห็นผลจริงๆ แต่อีกสิ่งหนึ่งค่ะที่คิดว่าน่าจะสำคัญก็คือการ cheer up นะคะ ให้กำลังใจพนักงานให้เขารู้สึกว่าเราพร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เรามีวิธีที่จะคุยกับเขายังไงบ้างคะ
จริงๆเริ่มตั้งแต่การเลือกคนเข้าองค์กรเลยดีกว่าค่ะ
อืม
เพราะว่าจริงๆเนี่ยไอ้เรื่องของการใฝ่รู้เนี่ยค่ะมันไม่ได้สร้างภายในวันสองวัน แล้วข้างในเนี่ยค่ะพอเลือกคนที่ใช่มาแล้วเนี่ยค่ะต้องยอมรับว่าเอ่อเราต้องเปิดโอกาสให้เขาได้เรียนรู้เหมือนกัน ไม่ใช่ให้เขาส่งเสียงอย่างเดียวแล้วเขาก็เข้าไปไม่ถึงองค์กรทำหน้าที่หลายอย่างค่ะหนึ่งเอาคนที่ใช่มา
อืม
อยู่ข้างในองค์กร เวลาคำว่าใช่เนี่ยค่ะมันไม่ได้แปลว่าเก่งหรือไม่เก่งอย่างเดียว แต่ต้องมี chemistry ที่ตรงกันในองค์กรด้วยเหมือนกัน เวลาที่เรา recruit เนี่ยค่ะมันเป็นการเลือกสองฝ่ายนะคะเจี๊ยบเชื่อว่าอย่างนั้น พนักงานเองก็เลือกองค์กร องค์กรเองก็เลือกพนักงาน เพราะฉะนั้นมันเหมือนการแต่งงานที่ที่ทั้งสองฝ่ายต้องต้องยินยอมพร้อมใจกัน
ค่ะ
เพราะว่าเวลามาถึงเนี่ยค่ะ เวลาที่ความเชื่อเก่าๆที่เราเคยมีนะคะ มันถึงจุดที่ต้องบอกว่าผู้บริหารต้องยอมรับว่ามันสิ้นสุดลงแล้ว
อืม
ข้อหนึ่งเราเคยเชื่อว่า year of service เป็นเรื่องสำคัญนะคะ loyalty วัดกันอยู่ที่อยู่ในองค์กรนานเท่าไหร่
อืม
สิ่งเหล่านี้เนี่ยค่ะอาจจะไม่ใช่ตัวตอบโจทย์สำหรับคนรุ่นใหม่ เวลาที่เราพูดถึงเรื่อง loyalty เนี่ยค่ะ คิดแค่ว่าอย่างนี้ค่ะ ระหว่างที่เขาอยู่กับเราเนี่ยค่ะเขา contribute ได้อย่างเต็มที่ไหม เขามี commitment ไหม อันนี้ค่ะคือ
ค่ะ
loyalty ของคนรุ่นใหม่ฉะนั้นคนรุ่นเก่าเนี่ยค่ะก็ต้องก็ต้องเปลี่ยนวิธีคิดวิธีพูดกับน้องๆนะคะ คนที่เป็นผู้บังคับบัญชาเนี่ยค่ะ เวลาที่เราคุยกับผู้ใต้บังคับบัญชาในเรื่องของการพัฒนาเนี่ยค่ะ หลาย ๆ ครั้งเนี่ยค่ะผู้ผู้บังคับผู้ใต้บังคับบัญชารู้สึกว่าการถูกส่งไปอบรมเป็นการถูกลงโทษในอดีต
ค่ะ
เพราะว่าไม่ได้มีเป้าหมายแล้วไม่ได้ฟังว่าเขาอยากจะไปเป็นอะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะคนที่เป็นพี่เนี่ยค่ะอาจจะต้องเปลี่ยนในเรื่องของวิธีทำความเข้าใจในเรื่องของการทำแผนพัฒนา
อืม
ทีนี้ก็ไม่อยากให้ไปไปนึกถึงอะไรที่มันไกลตัวเกินไปนะคะ หลาย ๆ อย่างที่เราเคยพูดกันประจำ ไอ ดี พี นะคะ Individual Development Plan เนี่ย จริง ๆ แล้วเนี่ยอย่าไปเสียเวลาเถียงกันว่าจะต้องทำอะไรเลยตัวเนี้ยค่ะเป็น key หลักสำคัญที่เป็น map ก่อนว่าผู้บังคับบัญชาให้เวลาในการคุยกับลูกน้องหรือเปล่า แล้วเข้าใจหรือเปล่าว่าเป้าหมายในชีวิตของเขาเขาอยากเป็นอะไรทำอะไร แล้วมันตรงกับองค์กรไหม เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะคะมันมีหลายบริบทที่ที่จะต้องทำงานร่วมกันของคนสองฝ่าย
อืม
ก็กลับมาที่เมื่อกี้บอกว่าเลือกคนที่ใช่มา แล้วคนที่อยู่นะคะก็อาจจะต้องเปลี่ยนตัวเองเหมือนกันนะคะ อย่าเปลี่ยนให้เขาเนี่ยค่ะพอรับเข้ามาแล้วเปลี่ยนให้เขาเป็น pattern เดิมขององค์กรที่เคยเป็น บางครั้งการที่ผู้บริหารเองเนี่ยค่ะ พยายามนึกถึงว่าพนักงานทำงานแล้วมีความสุขเนี่ยค่ะ ก็ด้วยการให้สิ่งต่างๆแต่ไม่ได้ให้ในเรื่องของคุณค่าในการพัฒนาตัวเอง
อืม ค่ะ
แล้วคนที่อยู่ในองค์กรเนี่ยค่ะ เราก็เลยจะได้คนที่เขามีความสุขกับ benefit ที่องค์กรให้
อืม
แต่ไม่ได้มีความสุขในการพัฒนาไปกับองค์กรค่ะ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญ
ค่ะ โอ้โฮลึกซึ้งนะคะหมายความว่าเราอย่าไปมองแค่ภายนอกแต่ให้มองไปถึงข้างในของเขา skill ของเขาให้เขารู้สึกว่าอยู่ที่นี่เนี่ยฉันมีพื้นที่ในการแสดงความคิดเห็นอยู่ที่นี่ฉันได้พัฒนาตัวเองเสมอแต่ว่าคำถามหนึ่งค่ะถ้าหากว่าแอนเป็นผู้ประกอบการแล้วฟังอยู่เนี่ยนะบางทีเราก็อาจจะไม่ได้มีประสบการณ์ในการกรองคนที่ใช่สำหรับเราเราจะมองได้ยังไงคะว่าคนคนนี้เนี่ยใช่หรือไม่ใช่จะมีวิธีการมองยังไงบ้างในยุคปัจจุบันค่ะ
อย่างแรกเนี่ยค่ะ ตกม้าตายกันมาเยอะค่ะ ตัวดิฉันเองก็ ก็เคยตกม้าตาย คือการสัมภาษณ์เนี่ยมันไม่ได้ตอบทุกอย่าง
อืม
เวลาที่การสัมภาษณ์เนี่ยค่ะ เรามักจะจบที่เราได้คนที่ present เก่ง
อา ค่ะ
คนที่พูดจาฉะฉาน คนที่ตอบคำถามแล้วตรงใจเรา อีกอันนึงก็คือถูกจริตเรา คนที่มีพฤติกรรมหรือแนวคิดที่ต่างไปจากที่เราเคยคิดเคยเชื่อเนี่ยค่ะ เราก็มักจะรู้สึกว่าไม่ใช่ละ เพราะฉะนั้นอันนี้ต้อง
ค่ะ
ต้องอย่างแรกเลยคือต้องยอมรับก่อนว่ามันเกิดการพลาดได้ในการคัดเลือกตรงนี้ แต่ นี่คือความสวยงามของช่วง probation ค่ะ probation หมายความว่าการมาอยู่ด้วยกันแล้วรีบในการโฟกัส แล้วก็เรียนรู้กันและกันในช่วงเวลาที่กฎหมายเนี่ยค่ะ อนุญาตให้เราเนี่ยสามารถปรับตัวเข้าหากัน
อืม
และถ้าไม่ใช่เนี่ยค่ะ ต้องรีบบอก เพราะว่าหลาย
ค่ะ
ๆ ครั้งเนี่ยสิ่งที่ทำก็คือพอรับเข้ามาแล้วก็ถึง automatic เลย เราก็ถือว่าเข้ามาแล้วก็พยายามหวังว่าทั้งชีวิตที่เขา เขาเป็นมาเนี่ยค่ะ เวลาแค่ สามสี่ เดือนจะเปลี่ยนเขาได้ให้เขาเป็นอีกคนนึง อันนี้เนี่ยเป็นต้องบอกว่าถ้าองค์กรคิดแบบนี้เนี่ยค่ะ ก็ต้องทำใจว่าองค์กรต้องลงทุนมากมายในการที่จะมี deadwood อยู่เต็มไปหมด
อืม
นะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงเวลาเนี่ยค่ะเป็นเรื่องสำคัญ อันที่สองคือเรื่องของการให้ feedback กันระหว่างทาง
ค่ะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่หัวหน้างานไม่ค่อยชอบทำ แล้วคนฟังที่เป็นผู้รับก็ไม่ค่อยอยากรับ
อืม
เพราะถือว่ามันเป็นเรื่อง attack กันส่วนตัว ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยค่ะ constructive feedback เนี่ยค่ะเป็นเรื่องที่ คนไทยเนี่ยค่ะเราเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ฝึกเรื่องนี้กันมาเท่าไหร่ แต่เชื่อว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยค่ะเขามีความสามารถในเรื่องของการรับ feedback เหล่านี้ได้ดีขึ้น แถมหนำซ้ำเนี่ยค่ะคนที่เป็นผู้บริหารเนี่ยค่ะหากไม่ให้ feedback เลยเนี่ยค่ะน้องๆที่เป็นรุ่นใหม่เนี่ยค่ะเขารอนะคะในสิ่งเหล่านี้ เขามองว่าหัวหน้าเนี่ยค่ะอยากจะมีความชัดเจนใน expectation อะไรที่เขาอยากได้ อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องที่ต้องปรับตัวกันค่ะ
ถือว่ามีประโยชน์มากนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ติดตามกันอยู่ค่ะว่าเราต้องปรับวิธีคิดยังไงตั้งแต่การคัดเลือกคนเชื่อว่าสามเดือนนี้แหละจะเป็นเวลาที่เรารู้จักตัวตนของเขาจริงๆมากขึ้นส่วนสำหรับผู้ประกอบการค่ะที่กำลังชมกันอยู่แน่นอนว่าความท้าทายในยุคปัจจุบันเนี่ยมันมีมากมายนะคะความท้าทายสำคัญสำคัญที่เราควรจะรู้มีอะไรบ้างคะ
ความท้าทายแรกเลยเนี่ยค่ะคือความสำเร็จในอดีตของเราค่ะ มันจะเป็นอุปสรรคในการก้าวไปข้างหน้า
อืม
เพราะมันมีความเป็นตัวตนของเราอยู่ มันพาเรามาค่ะในที่ที่เราประสบความสำเร็จแล้ว แต่เราอย่าลืมว่าความต้องการของลูกค้าเปลี่ยนไป
ค่ะ
คู่แข่งค่ะ อันที่สอง คู่แข่งวันนี้ไม่ได้แข่งกันเฉพาะในประเทศและในตลาดเท่านั้น เทคโนโลยีทำให้โลกเนี่ยค่ะมันแคบลง เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยค่ะในธุรกิจที่ท่านทำเนี่ยค่ะมีคู่ต่อสู้อยู่มากมายเลยค่ะจากทั่วทุกมุมโลก
อืม
และสามารถใช้เทคโนโลยีเนี่ยค่ะทำให้เขาพัฒนาตัวเอง ไม่ว่าในการช่องทางการขยายตลาด หรือว่าในเรื่องของเอ่อคุณภาพสินค้าที่ดีขึ้นนะคะ ราคาเอ่ยนะคะแต่สิ่งเหล่านี้ค่ะมันเกิดการแข่งขันกันอย่างเสรีจริงๆแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยค่ะเราจะเห็นเลยว่าถ้าเวลาเราซื้อของออนไลน์เนี่ยค่ะเราไม่ได้ aware ซะด้วยซ้ำไปว่าจริงๆแล้วนะคะผู้ขายเนี่ยนั่งอยู่ที่ใดในโลก แล้วก็ถ้าเราเห็นเนี่ยค่ะความสามารถถ้าเอามาใช้ให้ถูกทางนะคะ วันนี้ค่ะที่มีสายโทรศัพท์ที่โทรมาหลอกลวงต่างๆเนี่ยค่ะสิ่งเหล่านี้เนี่ยค่ะเราไม่ไม่ไม่สามารถรู้ด้วยซ้ำไปว่ามาจากส่วนใดของโลก
อาค่ะ
เพราะฉะนั้นคู่แข่งเหมือนกันค่ะ คู่แข่งก็มาได้ทุกที่ทุกเวลา แล้วการแข่งขันเนี่ยค่ะ ระหว่างที่ชั่วโมงที่เรานอนหลับอยู่เนี่ยค่ะ อีกซีกโลกหนึ่งก็ตื่น เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะการเปลี่ยนแปลงตื่นมาก็ท่านอาจจะเจอในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นความท้าทายเหล่านี้นะคะมันจะช่วยตัวเองได้มากที่สุดคืออย่าอย่ามัวแต่ใช้เวลาลำพึงลำพันว่าทำไมโลกมันเปลี่ยนไป แต่ต้องกลับมาว่าตัวเราเองเนี่ยค่ะ เราจะโคฟยังไงให้ทันกับโลกที่มันเปลี่ยนแปลงทุกวันค่ะ
ค่ะ เพราะอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ วันหนึ่งมันก็มีโรคระบาดที่ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นทั่วโลก อยู่ๆทำงานที่ออฟฟิศก็ต้องไปทำงานที่บ้าน แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่อยากจะถามค่ะ แอนเชื่อว่าผู้บริหารหลายท่านเนี่ยเจอกันมานะคะ ก็คือสถานการณ์ที่เราไม่ได้คาดคิด วันหนึ่งต้องเปลี่ยนแปลงสถานที่ทำงาน บางคนก็เจอการทำงานที่อาจจะไม่ได้เต็มร้อยเหมือนเดิม เพราะว่าเราทำงานเนี่ยเห็นหน้ากัน แต่วันหนึ่งเนี่ยเราทำงานจากทางไกล จะมีวิธีในการจัดการให้คนของเราเนี่ยมีความตั้งใจในการทำงาน แล้วก็ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพยังไงบ้างคะ
อันนี้ค่ะฝากไปถึงหัวหน้างานทั้งหลายเลยค่ะว่าชอบไม่ชอบเนี่ยค่ะ ต่อให้โรคระบาดจะสิ้นสุดลงเนี่ยค่ะ นี่คือเทรนด์ของโลกที่จะเปลี่ยนไป วันนี้จะให้บังคับกะเกณฑ์ให้คนมา eight to five เนี่ยค่ะ อาจจะไม่ใช่สิ่งที่สิ่งที่ทำกันละ คอนเซ็ปต์ที่ เอ เอส เราคุยกันบ่อยๆ คือ work from anywhere
ค่ะ
แต่มันจะเกิดขึ้นได้เนี่ยค่ะ การคัดเลือกคนที่เป็นสมาชิกในองค์กรเนี่ยค่ะ จะต้องมี discipline คนเหล่านั้นจะต้องมีวินัยในตัวเอง เราไม่อยากได้คนที่เราจะต้องมาบอกว่า แปดโมงถึงห้าโมงเย็นต้องนั่งหน้าจอคอมพิวเตอร์นะ
อืม
เพราะอย่างนั้นเนี่ยค่ะ มันทำให้เกิด เอ่อ ต้องบอกว่า เอ่อ ปัญหากันอยู่ที่มากๆเนี่ยค่ะ ที่เรื่องของ Great Resignation ต่างๆก็ดีนะคะ เป็นเพราะว่าเราไป utilize ในเรื่องของออนไลน์เนี่ยค่ะ ให้เป็นการประชุมซะเป็นส่วนใหญ่
อืม
องค์กรเนี่ยชอบชอบรู้สึกว่าการทำงานคือการมานั่งประชุมกัน
อา ค่ะ
นะคะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยค่ะมันก็มันก็เกิดในแง่ของฟากองค์กรที่ต้องปรับตัว พนักงานเองก็ต้องปรับตัว นะคะ วันนี้เนี่ยค่ะเวลาที่บอกว่าไป work from home เนี่ยค่ะเราจะเกิดหลายหลายหลายมิติในเรื่องของพนักงานคิด หนึ่งทุกคนอยาก work from home หรือ work from anywhere ต้องกลับไปดูด้วยค่ะว่างานที่เรารับผิดชอบเนี่ยลักษณะงานมัน allow ไหมให้ work from home หรือ
อืม
work from anywhere ใช่ไหมคะ
ค่ะ
และเราต้องออกมาจากบ้านเนี่ยค่ะภายใต้โรคระบาดที่เกิดขึ้นเราจะป้องกันและดูแลตัวเองยังไง อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องทำกันอยู่ อันที่สองคือในเรื่องของการรู้จักแบ่งเวลา นะคะ เพราะเราต้องต้องเรียนว่ากลับไปอยู่ที่บ้านเนี่ยค่ะ ไม่มีใครปฏิเสธได้เลยค่ะว่า วันนี้ค่ะ life มันก็มา balance work เหมือนกัน มันไม่ใช่ work life balance เท่านั้น มันมี life ที่เข้ามา involve ในช่วงวัน
ค่ะ
อันที่สามคือทุกคนเวลา work from home เนี่ยค่ะ ตอนนี้มักจะขอว่าแล้วองค์กรจะดูแลอย่างไรเพิ่มเติม
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วนะคะทุกคนอาจจะต้องกลับไปมุมคิดเหมือนกันว่า วันนี้นะคะการที่องค์กรหลาย ๆ ที่นะคะอนุญาตให้เรา work from anywhere work from home นะคะหนึ่งองค์กรเขาให้ความเคารพและนับถือในเรื่องของ commitment ของเรา อันที่สองเราก็ประหยัดค่าใช้จ่ายบางอย่างไปเหมือนกัน หลาย ๆ ครั้งเนี่ยค่ะเราจะเห็นแล้วคนเริ่มตีกันว่าองค์กรจะช่วยค่าไฟไหม ช่วยค่าโทรศัพท์ไหม
<chuckles>
ช่วยค่า Data ไหม
ค่ะ
นะคะ อันนี้ค่ะคือคือสิ่งที่เราต้องบอกว่ามันก็มีสิ่งที่ทดแทนกัน เช่นเราไม่ต้องเอ่อไปเสียค่าการเดินทางนะคะ อันนี้มันก็มี pro and con ทั้งหมดอะค่ะก็ต้องก็ต้องมี open mind อะค่ะ ถ้าถามว่าทั้งหมดจะอยู่ได้ร่วมกันได้แล้วไปข้างหน้าต่อเนี่ยค่ะก็คงเป็นเรื่องของการเปิดใจ แล้วก็ใช้เหตุผล
ค่ะนะสุดท้ายเลยค่ะคุณกานติมาอยากจะรบกวนฝากอะไรทิ้งท้ายถึงคุณผู้ชมที่กำลังชมอยู่นะคะกับโลกของการเปลี่ยนแปลงที่มันไวเหลือเกินค่ะคุณผู้ชมที่ชมอยู่เนี่ยควรจะมีความรู้อะไรและควรจะติดตั้ง skill ความรู้ของเรายังไงบ้างคะ
ที่เขาคุยกันเรื่องว่าคนที่เป็น paranoid เนี่ยค่ะจะ survive เนี่ยค่ะเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง วันนี้เนี่ยค่ะถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่ต้องปรับอะไรเลยเนี่ยค่ะอันนี้มีสัญญาณอันตรายแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะอยากฝากนะคะท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ยค่ะว่าวันนี้เนี่ยค่ะท่านจะต้องตระหนักเลยว่าการเปลี่ยนแปลงของโลกที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของดิจิทัลหรือ pandemic เท่านั้น แต่การแข่งขันที่ถาโถมเข้ามานะคะคู่ต่อสู้ที่มีความแข็งแรงมากขึ้นนะคะแล้วก็ความต้องการของคนที่เป็นคนรุ่นใหม่ที่เขามีศักยภาพสูงเนี่ยค่ะวันนี้เนี่ยค่ะท่านจะไปตรงนั้นได้นะคะโดยเฉพาะเจ้าของธุรกิจต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็น เอส เอ็ม อี หรือ Startup ก็ตามเนี่ยค่ะ ต้องยอมลดอัตราตัวเองลง
ค่ะ
นะคะเพราะว่าอัตราเนี่ยมันไม่ได้ทำให้เรานะคะไปสู่โลกข้างหน้าได้นะคะความสำเร็จในอดีตเนี่ยค่ะเป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจ แต่ความเข้าใจอนาคตจะเป็นเรื่องที่ทำให้คุณเนี่ยค่ะไปต่อค่ะ
โอ้โหทิ้งท้ายได้ดีเลยค่ะเชื่อว่าคำแนะนำแล้วก็มุมมองของคุณกานติมาเนี่ยจะมีประโยชน์นะคะสำหรับคุณผู้ชมทุกท่านที่ชมอยู่วันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
และนี่คือทั้งหมดค่ะของ LiVE Guru Sharing ที่มีมาฝากกันนะคะ เรายังมีเนื้อหาดีๆอีกใน อี พี อื่นๆ อย่าลืมติดตามกันด้วยค่ะ